ใช้ในอัตราส่วนน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะเหมาะมากกับพืชกินใบเหมาะมากกับไม้ดอกไม้ประดับนะครับไปเราไปฉีดพ่นกันหนอนมากเลยหนอนชอนใบชอบมากนะครับทำการฉีดพ่นไปเลย ฉีดพ่นไปเลย คลุมอย่างนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ปลูกผักเอาไว้กินเองปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เอาไว้ในบ้านข้างบ้านข้างห้องข้างสวนข้างห้องเช่านะครับเจอกับปัญหาของเพลี้ยแมลงหนอนมาลงเนาะไม่อยากจะซื้อสารเคมีมาใช้ อยากจะทำวิธีการกำจัดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าต้นพืชขนาดเล็กนะครับก็สามารถทำวิธีการนี้ก็ได้นะมันไม่ได้ยากนะครับนี่นะครับวันนี้เรามาเจอกับเจ้าสิ่งนี้เลยนั่นก็คือ นี่ ยาพารา มาดูวิธีการทำกันทำไม่ยากครับ วัตถุดิบและส่วนผสมจะมี สิ่งนี้ สิ่งนี้ น้ำส้มสายชูยาพาราแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับอันดับแรกผมจะทำการบดละลายยาพาราก่อนนะ วันนี้ทำให้ดูในน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ เพื่อนๆจะตำหรือไม่ตำก็ได้ถ้ามีเวลาปล่อยให้ยาพาราละลายเองก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาให้ทำวิธีการนี้ นำมาตำใส่ครกแบบนี้นะครับ กับ ต้นไม้กับดอกไม้สามารถใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับกำจัดหนอนชอนใบ กำจัดหนอนกินใบหนอนชอนใบแตกยอดใหม่เสร็จแล้วไม่เหลือนะครับหนอน กินใบละลายหมดเลยนะครับ ทำวิธีการกำจัดนี่เลย ต่อไปให้เพื่อนเติมน้ำไป เราจะละลายตัวยาพารานะครับ พยายามละลายให้มันละลายเต็มที่นะ ประมาณนี้ เทใส่กับภาชนะของเราไว้ก่อน นะ ต่อไปใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะ ใช้ไป1ช้อนโต๊ะ แบบนี้ ถ้าเป็นอัตราส่วนน้ำอยู่ที่1ลิตรให้เพื่อนใช้1ช้อนแกงนะอันนี้ช้อนโต๊ะอันนี้ช้อนแกงเนาะ ต่อไปใช้เป็น น้ำยาล้างจานเพื่อเป็นสารจับไปเนาะ เทลงไปนิดเดียวพอ นี่แบบนี้นะครับนิดเดียวพอ ต่อไปก็เติมน้ำไปเลย ละลายน้ำไปเลยเพื่อนๆดูสีของเขาสิ โหรุนแรงนะครับสูตรนี้ หนอนชอนใบหนอนกินใบไม่เหลือนะครับถ้าเจอสูตรนี้เข้าไป ทำการละลายก่อนเลย นี่ อย่างที่บอกนะครับใช้ในอัตราส่วนน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ เหมาะมากกับพืชกินใบเหมาะมากกับไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดอกกุหลาบอย่างเงี้ยดอกกุหลาบศัตรูพืชจะเยอะเนาะ ประเภทพวกบอนพวกเนี้ยยังจะน้อยกว่าแต่ถ้าดอกกุหลาบดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยศัตรูพืชเยอะมากนะครับ เตรียมน้ำให้ได้อัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ ผมจะเทใส่เข้าไปก่อน เทใส่เข้าไปเลย พยายามอย่าให้กากมันลงนะ เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วในการทำนะครับ ต่อไปเราก็เทใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ได้เลย เทใส่ปุ๊บก็นำไปฉีดปั๊บได้เลยนะครับกำจัดหนอนได้ทันทีทำแล้วใช้ได้เลยเนาะผมถึงบอกว่าสูตรนี้มันง่ายเลย ทำง่ายแล้วได้ผลดีมากๆด้วย เนาะ มันจะได้ปริมาณเต็มฟอกกี้ผมพอดีพอดี เนี่ยเห็นไหม เต็มพอดีเลย นี่ เสร็จแล้ว ไปเราไปฉีดพ่นกันเพื่อนๆดูน้ำสิ สี <laughs> น่าใช้มากไปลุยกับผักบุ้งมีเพลี้ยมีหนอนมาลงทำการฉีดพ่นไปเลยนะครับ ผักบุ้งชุดนี้อยู่กับผมมาหลายเดือนแล้วนะ เกือบ3 เดือน4 เดือนแล้วนะ เก็บหลายรอบแล้วนะครับมันก็เลยออกจะทรงเหี่ยวๆนิดนึงเนาะทำการฉีดพ่นป้องกันแมลงไปเลยนะครับ นี่ ฉีดไปเลย ประเภทของต้นหอมอย่าคิดว่าไม่มีหนอนนะมันจะมีหนอนชอนใบที่มาเจาะใบต้นหอมนะครับ ทำการฉีดพ่นไปเลยป้องกันไว้ก่อนเนาะหรือว่าจะเป็นพวกเคลนะครับเคลนี่ตัวดีเลยนะครับเป็น ที่ชอบกับหนอนมากเลยหนอนชอนใบชอบมากนะครับทำการฉีดพ่นไปเลย ป้องกันพวกหนอนชอนใบมาลงนะครับ พยายามฉีดพ่นให้มันทั่วนะใต้ใบใต้ซอกทุกอย่างนะครับ เพราะว่าตัวน้ำยาของเราจะต้องฉีดพ่นโดนตัวแมลงนะถ้าฉีดไม่โดนตัวแมลงก็ไม่มีผลนะครับเรามันเป็นสารอินทรีย์เนาะ ฉีดพ่นไปเลย พืชผักขนาดเล็กนะครับนี่ต้นกล้าฉีดพ่นไปเลย คลุมอย่างนี้เลย ป้องกันการมาแทะของหนอน เนี่ยต้นกล้าอ่อนอย่างเงี้ยหนอนชอบมากเลยนะครับ ยอดมะนาวล่ะได้ไหมได้นะครับฉีดพ่นไปเลย คลุมไปก่อนเลย นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการกำจัดแมลงกำจัดพวกหนอนชอนใบนะครับ ที่สวนผมจะมีน้อยนะถ้าผมทำ <laughs> ส่วนมากจะไม่ทำนะครับปล่อยให้มันเกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ <laughs> เอาวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับกับการวิธีการกำจัดหนอนชอนใบหนอนกินใบหนอนกินยอดประเภทพวกดอกไม้กุหลาบอย่างเงี้ยที่เห็นผลชัดได้คือกุหลาบนะครับหลายๆคนพยายามถามมาเยอะมากเลยว่าหนอนกินใบกุหลาบทำอย่างไรนะครับก็ทำวิธีการนี้ก็ได้นะได้ผลดีเหมือนกันเนาะหรือว่าจะเป็นยอดมะนาวยอดกะเพราอย่างเงี้ยกะเพราเวลาหนอนชอนใบมาลง ก็อย่าคิดว่ากะเพราจะเอาอยู่นะไม่รอดนะครับทำวิธีการนี้ช่วยแล้วกันเนาะถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรของเรานะครับที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการกำจัดมันก็ไม่ได้ยากเนาะเพียงแค่เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่เนาะแล้วเติมตัวเคมีเข้าไปนิดนึง ก็สามารถกำจัดได้แล้วซึ่งเราสามารถนำมาล้างแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ